สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองหน้าที่ดีที่สุดในช่วงยุคของเขาและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของเรอัลมาดริดซึ่งสุดยอดตำนานกองหน้าคนนั้นคือเอมิลิโอ Butragueño เอมิลิโอ Butragueño มีชื่อเต็มของเขาคือเอมิลิโอ Butragueño ซานโตสโดยกระผมขอเรียกว่า Butragueño แทนชื่อเต็มของเขานะครับ Butragueño เกิดเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 1963 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 61 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ Butragueño มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 170 เซนติเมตรซึ่งเขาเกิดที่ประเทศสเปน จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของ Butragueño กันดีกว่านะครับ Butragueño เขาจะเล่นในตำแหน่งกองหน้าสไตล์สไตรเกอร์เป็นหลัก โดยเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการจบสกอร์ที่เฉียบคม มีความรวดเร็ว และฉลาดในวิธีการเล่นบอลในจังหวะเดียว ซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการฉกฉวยโอกาสและปฏิกิริยาตอบสนองการทำประตูที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเขาเป็นกองหน้าที่มีความคล่องตัว และมีพลังงานในการวิ่งตลอดเวลาในการแข่งขัน และยังเป็นนักเตะที่สมบูรณ์ในด้านทางเทคนิค การเล่นกับบอลและประสานงานกับเพื่อนร่วมทีม ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลต่อบอลหรือวิ่งหาช่องว่างในการรับบอล Butragueño นะครับเขายังเป็นนักเตะที่มีความสงบเยือกเย็นเมื่ออยู่ต่อหน้าประตู หรือในจังหวะ1ต่อ1ในกรอบเขตโทษ โดยเขายังเป็นนักเตะที่โดดเด่นในเรื่องการหาพื้นที่เพื่อเอาชนะกับดักล้ำหน้า และหาช่องในการวิ่งตัดลายกองหลัง เพื่อรอรับบอลจากเพื่อนร่วมทีม หรือหาจังหวะโอกาสในการทำประตู รวมถึงเขายังเป็นนักเตะกองหน้าที่มีการยิงที่รุนแรงทรงพลัง และเฉียบคมเป็นอย่างมากแต่ถึงแม้ Butragueño จะเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ที่สุดยอดเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นมีข้อเสียหนึ่งอย่างอยู่ นั่นคือ Butragueño เป็นกองหน้าตัวบางร่างเล็ก และเป็นกองหน้าที่ขาดความแข็งแกร่งทางร่างกายเป็นอย่างมาก ถ้าเทียบกับสุดยอดกองหน้าคนอื่นในช่วงยุคนั้น ซึ่งนั่นจึงเป็นเหตุทำให้เขาไม่ค่อยมีอันตรายและมีส่วนร่วมในการเล่นลูกกลางอากาศสักเท่าไหร่ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของ Butragueño ต่อนะครับ Butragueño เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 1983 ในช่วงอายุวัย 20 ปี โดย Butragueño เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปน ซึ่งเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชน ที่ได้ถูกดันขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ในช่วงนั้น โดย Butragueño นะครับ เขาได้ก้าวเข้ามาอยู่ร่วมในผู้เล่นชุดใหญ่ชุดแรกในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งตัวสำรองของฤดูกาลนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งเยาวชนคนสำคัญ โดยเขาได้ทำประตูในฐานะผู้เล่นตัวสำรองไปถึง 6 ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรชุดใหญ่ไปแค่ 12 นัดในฤดูกาลนั้น และหลังจากนั้นในช่วงปีค.ศ. 1984 อัลเฟโด ดิสเตฟานโน ผู้จัดการทีมชาวอาร์เจนตินาของสโมสรเรอัลมาดริดในช่วงนั้นก็ได้ผลักดัน Butragueño ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฐานะผู้เล่นชุดหลักของสโมสรในเวลาต่อมา โดยในช่วงแรกของ Butragueño กับเรอัลมาดริดชุดใหญ่นะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม จนสามารถยึดพื้นที่ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรได้ในช่วงนั้น โดยหลังจากนั้น Butragueño เขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้หลากหลายรายการในเวลาต่อมา โดยในช่วงที่ Butragueño เป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะเรอัลมาดริดนะครับ นั่นคือเขาได้พาสโมสรเรอัลมาดริดครอบครองแชมป์ลาลีกาสเปน แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสเปนได้ยาวนานติดต่อกันถึง 5 ฤดูกาล โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Butragueño ลงรับใช้เรอัลมาดริดนะครับ เขาพาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลีกาสเปน แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสเปนได้ถึง 6 ฤดูกาล และซุปเปอร์โกปาเอสปัญญาแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศสเปนได้ 4 รายการ ซึ่ง Butragueño เขายังพาสโมสรคว้ายูฟ่ายูโรปาลีกแชมป์ลีกสูงสุดอันดับ 2 ของทวีปยุโรป และโคปาดิเลได้อย่างละ 2 รายการ ซึ่งยังรวมถึงโคปาเดลาลีกาและโคปาอิโบโลอเมริกาน่าอดีตแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศสเปนอีกอย่างละ 1 รายการ โดยเขาพาสโมสรครอบครองแชมป์ในระดับสโมสรได้ทั้งหมดถึง 16 รายการ ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรชุดใหญ่ได้ถึง 12 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรชุดใหญ่ได้ถึง 460 นัดรวมทุกรายการ และเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรได้ถึง 171 ประตูรวมทุกรายการ โดยหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ ในช่วงท้ายฤดูกาลของ Butragueño นะครับ จอร์จ วัลดาโน ผู้จัดการทีมชาวอาร์เจนตินาของสโมสรเรอัลมาดริดในช่วงเวลานั้นได้ลดบทบาทของ Butragueño อย่างเห็นได้ชัด เพื่อดันนักเตะดาวรุ่งอย่างลาอุลกอนซาเลส ดาวรุ่งชาวสเปนขึ้นสู่ชุดใหญ่ในช่วงเวลานั้น และในท้ายที่สุดนะครับ Butragueño เขาก็ได้มองหาโอกาสในการย้ายสโมสรใหม่ โดยในช่วงปีค.ศ. 1995 Butragueño เขาได้ย้ายจากสโมสรเรอัลมาดริดเข้าสู่สโมสรเซลายาอดีตสโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่งในประเทศเม็กซิโก โดยในช่วงที่ Butragueño ลงรับใช้เซลายานะครับ Butragueño ได้ย้ายเข้ามาเป็นนักเตะชุดแรกกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 3 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 91 นัดรวมทุกรายการ และเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรได้ 29 ประตู รวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลที่ 3 ของเขากับสโมสร Butragueño เขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาล โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 15 ฤดูกาล และลงเล่นในทุกสโมสรถึง 551 นัดรวมทุกรายการ และเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรได้ถึง 200 ประตู รวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของ Butragueño ต่อนะครับ Butragueño ในนามทีมชาติ เขาลงรับใช้ทีมชาติสเปน โดย Butragueño เปิดตัวในทีมชาติสเปนในปีค.ศ. 1984 ในช่วงอายุวัย 21 ปี ซึ่ง Butragueño ในนามทีมชาตินะครับ Butragueño เขาเป็นเหมือนผู้นำเกมรุกของทีมชาติสเปนในช่วงยุคนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัว และสร้างชื่อเสียงของเขาได้อย่างมากมาย แต่เขาไม่สามารถพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ในระดับทีมชาติได้ ซึ่งเขายังทำประตูมากสุดเป็นอันดับ 8 ของทีมชาติด้วยการทำไปถึง 26 ประตู จากการลงเล่นถึง 69 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม และ Butragueño เขาได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติสเปนได้แค่ 8 ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ.
1992 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Butragueño สุดยอดตำนานกองหน้าที่ดีที่สุดในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของเรอัลมาดริดซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ